มาที่นี่ต้องกิน ลาบ ลาบที่นี่เน็ต คือเด็ดไม่เด็ดดูนะครับ ไม่มีชื่อป้ายร้าน เปรี้ยวๆหอมใส่พริกย่างใส่ข่าใส่มะเขือเทศพี่น้องดูอันนี้ หอมลาบเหนือครับ ไม่น่าเชื่อว่าร้านลาบจะมีเมนูแบบนี้ขายนะครับ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้จะมาเยี่ยมเยือนพี่ชายสักหน่อยนะมาหา ป๋าติ๊กเมียงามไอ้ติ๊กเมียงามครับอยู่ ร้านลาบนะร้านลาบซอย1นะครับบ้านน้ำลัดนะครับอยู่ซอย1ซอยแรกเลยนะครับที่จะลงน้ำกกเลยนะบรรยากาศร้านแกแต่งร้านสวย คนขายลาบ แต่ชอบหาปลาครับพี่น้องเคยเจอไหม แล้วกลางคืนไปนักดนตรีอีกกลางวันเนี่ยขายลาบร้านเนี่ย เคยไปกินว่าโอ้อร่อยนะร้านพริกลาบแกจะหอมมากนะครับนี่เขาแต่งร้านสวยบรรยากาศเหมาะกับการมากินลาบเห็นไหมนี่ มี อะไรอะตอนนี้กำลังสวยเลยวันนี้นะหลายอย่างแล้วก็อันนี้เรามาจอดหลังร้านนะครับ ซอยเล็กๆถ้ามาจอดหน้าร้านเนี่ยจะไม่รู้ว่าเป็นร้านขายลาบจะเป็นซอยแบบมันเป็นซอยเส้นทางลัดเนาะบ้านน้ำลัดซอย1ครับแล้วมาดูหน้าร้านแกมาดูหน้าร้านหน่อย อันนี้ไม่ใช่หน้าร้านนะนี่เป็นหลังร้าน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูหน้าร้านอันนี้เป็นหลังร้านแล้วก็เวลากินก็จะมีซุ้มอาหาร ให้นั่งกินอยู่ใต้นี่ครับบรรยากาศดีมากเป็นร่มรื่นเหมาะกับการกินลาบนะ มาดูอันนี้เนี่ยร้านลาบซอย1ไม่เห็นไหมนะเดี๋ยวขยับให้ดูหน่อย นี่ ร้านลาบซอย1พี่น้อง <laughs> แต่มันอยู่ อันนี้คือหลังร้านเรามาดูข้างหน้าตามมาดูข้างหน้านี่เป็นหน้าร้าน วันนี้มาแบบไม่ได้บอกก่อนนะไม่ได้โทรมาด้วย เคยนัดกับแกอยู่ว่าจะพาไปจับปลานั่งเรืออะไรไปอย่างเงี้ย นะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าใครมาก็โอ้หน้าร้านเป็นป่าข้าวโพดครับใช้เลนส์วายเลยนะ เป็นหน้าร้านเป็นป่าข้าวโพด ถ้าคนอื่นที่อื่นที่ไกลมา เดี๋ยวที่อื่นที่ไกลมาเนี่ย จะไม่รู้ว่าเป็นร้านลาบนะ นี่ดู ไม่ใช่ร้านตรงนี้นะต้องข้ามมาตรงนี้ไม่ข้ามมาตรงนี้ นี่หน้าร้านที่เป็นป่าข้าวโพดนะ <laughs> มาดูแล้วก็ แกอาจจะขายดีเกินไม่ติดป้ายครับไม่รู้ว่าขายอะไรเดี๋ยวที่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ มาแบบไม่ได้นัดหมาย
ไปไหนมานี่
ตั้งใจมากินลาบนี่แหละ
โอ้มาครับ
พอดีจะไป ภารกิจตรงเด่นค่ำไหนนอนนั่นยังไม่จบไงก็เลยจะ กินลาบแล้วก็ มาได้มาเจอ อีกเมื่อแล้วเนาะ
แม่นี่ปากกลางแล้วเนี่ย
อ๋อมีปากข้างด้วย
คนเท่าได้ปากกลางมาตัว
ไอ้ได้ เมียคนเดิมวะ
คนไหนอ่ะ
อ้าวคนไหน เห็นหน้าอย่างนี้นะครับเนี่ยเมียสวย ไอโยปากคาบบอกไอติ๊กเมียงามครับชื่อของฉายาก็คือติ๊กเมียงาม
มันมีแล้วเดี๋ยวขอไปละ
เขาเอาไปแล้ว เขาเอาไปแล้ว ติ๊กเมียงามหลอกก่อนได้ไหมโอ้โหนักศึกษาทั้งนั้นอ่ะ ป้าแก มาที่นี่ต้องกิน ลาบ ที่นี่เน็ต คือเด็ดไม่เด็ดดูนะครับ ไม่มีชื่อป้ายร้าน ถ้าคนที่อื่นมาไม่มีใครรู้ว่าขายอะไรร้านเนี่ยคือก็เป็นร้านเล็กๆแต่ว่า ตรงข้ามเป็นป่าข้าวโพดนะลองถอยไปนิดนึงจะได้เห็นมุมกว้างๆว่าเขาไม่มีป้ายร้านนะถ้าใครจะมานี่ ไม่มีชื่อร้าน ไม่มีป้ายอะไรสักอย่างไม่มีอะไรเขียนไว้เลย
สำหรับคนผมเนี่ย
ส่วนมากนี่จะเป็นลูกค้าประจำนะครับ อันนี้บ้านน้ำรัดเนาะ น้ำรัดซอย1เข้ามาใกล้ๆหน้าศาลากลางนะครับมันจะเป็นทางลาดที่จะออกตัวใบพัดนี่ได้นะ
หน้าศาลากลาง โอ้
พิมพ์คำว่าถ้าจะมานั่นก็คือ พิมพ์คำว่าซอยบ้านน้ำรัดซอย1แล้วกันนะเพราะไม่มีป้าย
ดูพักก็ได้นะ
ฮะ
พักเยอะแยะหลังบ้านน่ะ
โอ้พักมีป่าครั้งด้วยป่ะ
มีปากคังเลย
กลางคืนน่ะกลางวันน่ะคือขายลาบตอนกลางคืนก็จะไปปักเบ็ด
มา
<laughs> เซียนหาปลา
ว่า
ว่างๆก็ไปเล่นดนตรี
เล่นดนตรีตัว
เล่นดนตรีตัวเองบอกเฮ้ยเมียงามได้จะได้อ่ะ <laughs> ไหนพาไปดูปลาคังหน่อยปลาคังเป็นก็ครับนี่
ปากครั้ง ปากครั้งผมอัน
อ๋อจะทำเรียบร้อยละ
ทำไปละเดี๋ยวจะทำให้กิน
ทำไปละ อ๋อ
อันนี้ก็
นี่
เป็นบริเวณ
ร้านแกบรรยากาศร่มรื่นอย่างนี้นะครับก็เป็นแต่กลางวันเต็มนะถ้าตอนเที่ยงลูกค้าเต็มนะครับเป็นลูกค้าประจำเจ้าหน้าที่เรือนจำมากินที่หมด อันอยากจะพามาดูอย่างนี้
โอ้พักไม้สวนครัวสิครับ
อ๋อที่นี่เนี่ยเห็นไหมเรามาดูเวลาใครบรรยากาศมันเหมาะกับการมากินลาบครับก็จะมีซุ้มๆให้นั่งเนี่ยมี นี่มี
วันนี้เจ้าอยู่ลูกค่ายยังมาเกลือ
มันจังเช้าผมมาเจ้าแรกเขากำลังจะเปิดร้านไง อ๋อที่นี่มีเมนูมันมาดูเมนูที่นี่ นี่แถวแกงแคเหมือนกันครับเนี่ย
มีไก่แช่หอย
แกงแคหอยขมต้มปลาคังกุ้งฝอยทอดแกงผักเชียงดาโอ้ ยำกบก็มีครับก็คือนอกจากจะมีลาบก็มีอาหารพื้นเมืองให้เพื่อนได้ชิมกันนะแล้วก็บรรยากาศของแกเนี่ยถ้าเราเข้ามาดูข้างในหน่อยนึงเนี่ย ก็คือมันเหมาะกับการกินลาบครับ เนี่ย <laughs> เหมาะไหมแล้วก็มีซุ้มๆให้ได้นั่งกินกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ลาบไอติ๊กดีกว่าเป็นแบบไหน
ตอนที่ตามครับ
ที่บ้านแกนี่ออร์แกนิกนะปลูกพงปลูกผักใครอยากกินโพกับลงกับลาบ
มาเด็กเดียว
เก็บเด็ดคนเดียวได้นะ
เยอะแยะ
นี่ปลูกองุ่นด้วยครับดูดิอันนี้กับลาบ
อันนี้ชะเอมเนาะ
ชะเอมกับลาบควายครับ
กับหลับไว้
โอ้เหมาะเป็นซุ้มๆไปน้องเปิดถึงกี่โมงกันนี่ไอ้ติ๊ก
เปิด 4 โมงครับเพราะว่าผมเคยที่ต้องไปเล่นมีงานดนตรีนะ
มาเปิดตอนเช้าเปิดกี่โมงเหรอ
7 โมง
7 โมงจนถึง
4 โมงเย็นครับ
4 โมงเย็นไม่คืนไป
ไปเล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์ ไปพอฝีมือทำลาบไปแล้วไม่ได้กินลาบไปติ๊กมือแล้วนี่
เอ้ยไปถาม
นี่ดีปากกั้งไหมน้อง
ดีอันดีลุงเด่นนะที่ไหนนี่
มีกว่าไหนล้น มีขวดน้อย
เอ
มีขวดเดียว
อ
<laughs>
ครับผมล่ะ
ครับลาบผม ดูพี่น้องอันนี้มีลูกด้วยกันครับนี่
ลูกมาได้ทำตรงนี้หมูลูก
อ๋อ ครับ
บาน่าจะกินได้
นี่พริกลาบเครื่องเทศอย่างนี้ทำเองหมดเลยนะครับเนี่ย
อันนี้คือ ทางลาบทำเอง
นี่ครับ
อันนี้กะปิพริกขั่ว
วันนี้พริกขั่วนี่ก็โอ้โหถังใหญ่อย่างนี้เลยนะ นี่ครับ
เบาเพชรแล้วก็
ให้มาให้ไปดีครับ
โอเคผมพอเนาะ
โอ้ตะกี้ไปแล้วหมูปิ้งมาล้างไฟไหม้ให้กะ
มันเป็นไง ทานมันหูกำทานจนมันบรรลุ
หยุดเสาร์อาทิตย์จริงก็ครับไอ้ติ๊ก
หยุดเสาร์อาทิตย์ครับวันพระเปิดขายปกติอ่ะ
ครับอ๋อแต่วันพระเปิดแต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์
ปิดเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยข้าราชการประยุทธ์อ่ะ
ปิ ด อ๋อครับครับครับ
เสาร์อาทิตย์อ่ะเขาก็เพิ่ง ข้าราชการนั่นแหละแต่ว่า
ครับ
มันก็ขาย
ที่นี่นี่เน้นมีข้าราชการนะมันอยู่ใกล้ศูนย์ราชการใกล้อันนี้นะครับคนก็จะมา เยอะตอนกลางวันเนี่ยวันก่อนผมมานั่งกินนี่รอบก่อนเมื่อปีก่อนนะมั้งก็เจอเจ้าที่ราชทัณฑ์เป็น FC โรงเรียนพอดี ก็มากินข้าวเที่ยงโอ้โหหอม โอ้หอมกินเครื่องเทศมากครับ ขนาดใส่แมสนะเนี่ยหอมหอมทะลุแมสเลย นี่ครับเป็นเสน่ห์ของ โอ้พูดแล้วน้ำลายไหล
กินดิบเนาะ
<laughs> ครับ
กินทำไม
กลิ่นเครื่องเทศนี่หอมทะลุแมสบอกไปเลยอาหารเหนือทำแป๊บเดียวเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยว
โอ้มาขอดูหน่อย นี่ครับลาบไอ้ติ๊กเมียงามครับเนี่ยเนาะโอ้นี่เอาเจาะกินกับข้าวครับ ต้องแต่มากินเครื่องเทศนี่หอมทะลุแมสเลยนะครับ ถ้าคนนักท่องเที่ยวหรือว่า FC ขับรถผ่านเนี่ยจะไม่รู้ว่าเป็นร้านลาบเพราะไม่มีป้าย <laughs> ไม่ได้โชว์ก็ดูหน่อยครับไหนๆก็ได้ช่วยขายของยิ้มเหรอ
ไอ้อย่างเนี้ยดีวัวครัวลุงเด่น
ครับ ลองเอาปลาแล้วใส่จ้อนจิ้มเลยเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นแต่เขาบอกเปรียบเทียบว่ายี่ห้ออย่าง ของผมนี่ มีกินเนื้อลองกินตอนนี้เสร็จเราไปกินแหมยี่ห้อดู จิ้มเลยจิ้มแบบจิ้มในจ้อนเลย
อืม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 
เนาะ
อืมหอมหอม
มันจะมีกินเนื้อ
ว่ากินเนื้อ
ลองไปจิ้มอันตะกี้ละที่ใส่ตะกี้อยู่มันท้องพอยี่ห้ออย่าง ลองจิ้มกินน้ำป่าเบอร์ไปครับ โรงเรียนกล้าท้า ดมกันได้
อันนี้เหมือนมีกินเนื้อ
กินน้ำปลาเหรอ
นั่น
เขาต้มใส่น้ำปลาเยอะไงไม่มีกินเนื้อ
ล้ำ ดีครัวลุงเด่น
นี่เอาใส่กินกับลาบเหมาะ
จ้ะ ไปหน่อย
เอามาใส่แล้วพอละผมล้ำ
พอแล้วเนาะ โอเค
มีอย่างแฮมครับมี
ไอ้ทำต้มปากครั้งนะ
ถ้าเดี๋ยวถ้ามาได้อาทิตย์นี้มีอย่างมี แกงต้มขมแกงอ้อมมีเหรอ
มี
เอาอย่างดีวะเอาโต๊ะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวไอ้ทำถูมาสองคนแบบว่าเดี๋ยวต้มปลาคังแหมเอาปลาแหมพอละลาบแหมพอละ เดี๋ยวจะกินมาหมด
เจ้าของร้านว่าอย่างนี้เลย คือที่นี่ปลาคังที่นี่ไม่ได้ปลาคังแบบ ปลาคังแช่แข็งเลยนะมาคือหลังบ้านแกเนี่ยมันเป็นน้ำกกครับแล้วแกมีเรือนะผมเคยไปถ่ายคลิปคนดูหลักล้านนะหลายแสนอยู่
ปลาสด
คือ
ไปกับลูกอ่านละ
ไปปักเบ็ดกับแกเลยกลางคืนถ้าแกว่าวันไหนว่างแกก็ มีทีมงานไปปักเบ็ดปลาที่นี่ก็เลยสดนะครับบางวันมาเนี่ยขังอยู่ในอ่างเลี้ยงปลาเนี่ยไม่ใช่อ่างเลี้ยงปลานะไม่ใช่เอาปลาโชว์นะครับปลาที่แกไปตกมาติดเบ็ดแกก็มาเลี้ยงนี่มาดูตามมาดูนี่มา คือ ปลาที่นี่ปลาคังแท้ปลาน้ำกกนี่ดูนี่เขาก็จะสับไว้นี่ไหม ดูสีของปลาครับเนี่ย เห็นไหมโอ้ใครอยากจะกินแบบ ปลาน้ำกก ก็ต้มปลาคังมี
มี
นอกจากจะมีต้มปลาคังมีอย่างไรตะกี้ครับ
แกงแค่หอย
เดี๋ยวเอาป่ากันเดี๋ยว
เอาปลาก็มี
เอาป่าก็มีของกินเมือง
เอาปลานี่เป็น signature ของร้านละเวลาลูกค้ามาปุ๊บก็ต้องสั่ง
เอาป่า
ครับ
เอาป่าเนี่ยครับปลาคังนี่ไง
ปลาคังก็ได้ปลานิ้นก็ได้แต่แล้วแต่ส่วนมากไม่นี้ก็จะชอบปลานิ้นเนาะ
ครับ
คนกินปลานางก็ได้จะกินปลา เก็บไป
ครับเนี่ยก็เป็นร้านเล็กๆแต่ว่า วัตถุดิบ อย่างปลาเนี่ยไปหาเองเพราะแกชอบตกปลา <laughs> โอ้เสร็จแล้วตามมาดู
เรียบร้อยครับ
อันนี้อย่างเขานี่
ต้มปลาคังครับ
โอ้
นี่นะ
พ่อใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
มันต้องมีเพชรมันต้องมีอย่างเยอะ
ไม่ต้องใส่เห็ดไม่ต้องใส่
มันต้องใส่ครับมีแต่เนื้อปลาล้วนๆเลย
ไม่ต้องใส่เห็ดใส่ นี่ครับเราเป็นปลาน้ำกกครับพี่น้องดู
ปลาแม่น้ำ เป็น
เปรี้ยวๆหอมใส่พริกย่างใส่ข่าใส่มะเขือเทศ
ตัว ปลามะเขือเทศตะไคร้เนี่ย
ใส่ โหระพาตะไคร้ ต้มแบบหวานๆโอ้ กินลาบก็ต้มปลาครับโอ้เหมาะนะ
เอาเลยเดี๋ยวยกไปเลย
ยกมาเลยนะ
ยกเลย เอาโต๊ะไหนก็เลือกเอาเลย
สนิทกัน อยากโต๊ะไหนก็อยากนั่งโต๊ะไหนก็ไปนั่งเลือกเลยเดี๋ยวมานั่งโต๊ะวิวสวยโอเคให้ตามมาดูครับไปพี่น้องมาดูนี่โอ้น่ากินนะ พี่ติ๊กจะชวนอยู่ว่า เดี๋ยว ช่วงถ้ามันอากาศมันอุ่นกว่านี้ครับปลา จะมีนะปลาน้ำกกเนี่ยแกบอกเดี๋ยวมาหาปลาด้วยกันนะครับก็ ใครดูคลิปก่อนนั่นน่ะเกือบล้านอ่ะคนดูครับ ปลากดโอ้โห ปักทั้งปักเบ็ดทั้งอะไรปลามันเยอะครับแล้วแกรู้หมายแล้วก็แกมีเรืออยู่ข้างหลังเนี่ย เวลาเสิร์ฟลาบก็จะมีผัก แบบเมืองผักออร์แกนิกที่สวนนี่ อยากกินผักอะไรเพิ่มสั่งได้นะครับ ต้มปลาก็หอมหอม อันนี้กลิ่นเครื่องเทศแกนี่บอกไม่ถูกหอมมากเลย นะครับ น้ำลายไหลจวกๆเลยครับนะถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยนะเพราะว่าไม่มีภาพหน้าปกเลยอ๋อนี่ไงข้าว ต้มขมแกงออมมี แต่ว่าแกบอกว่ากินแค่นี้พอละ <laughs> เดี๋ยวมัน จะกินไม่หมด มาขอคำแรกเลยขอจิ้มลาบครับ หอมหอมครับ เมื่อกี้ติดใจดีโรงเรียนแล้วนะ ได้สาขาใหม่นะครับนี่ พี่น้องดูอันนี้ หอมลาบเหนือครับ โอ้ยผม โอ้เหมาะ ลาบเหนือมีเสน่ห์ตรงที่ว่า ขั้นตอนการทำพริกลาบนะครับแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันเลย ความอร่อยคนละแบบ ก็ปียาก พริกลาบคนอื่นก็มี ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งคนละอย่างอันนี้ก็จะแบบหัวนี่เครื่อง เป็นหนังอะไรนู้นแต่หอมมากครับ โอ้ผ่านผ่าน ผ่านมากอร่อยมาก นะครับ แซ่บอร่อยเหมาะขนาดเลย ได้กินความเป็นคนเหนือแบบ เต็มเต็มเลยนะครับ น่าจะกินบะแลบมากนะหอมมากแล้วนะครับหอมหอม พริกก็เผ็ดมาก มีผักกาดนี่พริกดองเลย แล้วครับหลายๆอย่าง เจ้าของอัธยาศัยดี ติ๊กเมียงาม <laughs> เดี๋ยวชิมดูต้มปลา ปลาคังเนื้อแบบสดๆเลยครับ นี่นะต้มแบบน้ำใสเนาะนะครับ คือเขาเป็นเซียนหาปลาเก่งมากผมยอมรับจริงว่าไอ้ติ๊กเนี่ยเก่งมีเรือมีหมาย ร้อน ปลาสดครับ ปลาสดมาก ปกตินี่เวลามากิน ลาบเขาก็จะกินกับ ต้มขมแกงอ่อมนะ แกงอ่อมเนื้ออย่างเงี้ยแต่ว่าต้มขมเนื้อเนี่ยแต่ว่าวันนี้มากินกับต้มปลา โอ้ตัวโล่งโล่งดีครับเปรี้ยวๆ กลมกล่อม โอ้อร่อยครับ กลมกล่อม เหมาะ
มา
ต้มปลาเหมาะ
มาละน้ำล้ำเนาะอ่ะลอง
โอ้
กินสองคนเนาะ
ครับแล้วอันนี้เป็นเขาบอกเป็น signature ถ้ามาต้องสั่ง
นี่ทุกโต๊ะสั่ง
ไม่น่าเชื่อว่าร้านลาบจะมีเมนูแบบนี้ขายนะครับอันนี้อ้อป่า ครับเนี่ยอ้อป่านินครับ นะครับ เป็นสูตรเหนือนี้มีคนเหนือห้องพักหอมป้อมเปอร์ชีฝรั่งนะครับมีหอมใบรสใบโหระพา เดี๋ยวชิมดูก่อนเขาบอกถ้าใครมาเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าประจำเนี่ย มาต้องสั่งเมนูนี้ โอ้ โอ้ เหมาะนั่นเฮ้ย โอ้คิดถึงยายเลยอ่ะ มันเป็นแบบเมนูโบราณมากครับเป็นเมนูโบราณทางเหนือ ไม่คาวเลยหอมมาก อันนี้ลำแต่ครับเนาะให้เต็มให้เต็ม ให้เต็มเลย นะครับน้ำแกงแก น้ำอ้อนี่นะ ผมทำไม่เป็นนะอย่างเงี้ยถึงแม้จะเป็นคนเหนือแต่มันเป็นเมนูแบบโบราณมาก เมื่อกี้ไม่ได้ดูว่า ตอนทำยังไง อ <laughs> ร่อยครับ ก็ มาทางเชียงรายแวะมากินเลย ไม่ผิดหวัง ถ้าถามว่ามายังไงก็อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าบ้านน้ำลัดนะครับ แล้วก็พิมพ์ใน Google ก็ได้บ้านน้ำลัดซอย1เป็นซอยเล็กๆมากรถวิ่งสวนเกือบจะไม่ได้แล้ว เข้าในซอยมา สักหน่อยหนึ่งพยายามจะดูไร่ข้าวโพด <laughs> เจอไร่ข้าวโพดแล้วก็จะอยู่ตรงข้ามกับไร่ข้าวโพดครับ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ถูกๆนะในโซนใกล้เมืองตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทหรู4 ดาว 5 ดาว อร่อยทุกอย่างเลยครับ อร่อยจริง ต้มปลาก็สุดยอด มากินอย่างนี้มีแรงนี่ดู ท้องลากทรายครับ ท้องลากทรายปรากฏคังครับ เนาะขนาดเลย ลาบนี่ก็ไม่ต้องไปคุยคำใหญ่ๆเพราะว่ามันเข้มข้นมาก ตามแต่ ถึงว่าลูกค้าเดิม ถ้าเข้ามาเนี่ยไม่มีที่จอดรถหน้าร้านนะครับต้องเข้าซอยมาอีกนิดนึง ข้างหลังจอดได้ 4-5 คันอยู่ ให้ผ่านนะครับเดี๋ยวให้ ขอตัวกินแป๊บนึงนะให้ผู้จัดการชิมไหมชิมด้วยกันไหมอร่อยนะ ลาบเห็นเป็นแบบอันเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่มันอร่อยมากนะมันเข้มข้นครับเครื่องเทศนี่หาที่จับไม่เจอนะครับ ก็ขายมาเป็น10 ปีนะครับเนี่ยรสชาติดี อ่ะ
อืม
ให้ผู้จัดการส่วนตัว ขายย้อนแสงหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ชิมชิมเอาปลา
ลองชิมดู
อันนี้ปลานิลใช่ไหมคะเนี่ย
ปลานิลไม่มีปลานิลปลากดคัง ปลานิลอร่อยมากลองชิมดู แกงอย่างนี้ครับ
อืม
กินกับข้าวนี่ ผ่านเลยแล้วลาบลองอยากให้เธอชิมได้ไม่รู้เธอกล้าชิมไหมแต่ว่า
กินกินกิน
เครื่องเทศแบบบอกไม่ถูกลองชิมดูสักคำหนึ่ง เป็นเอกลักษณ์ครับ อ๋อเจาะโอ้โหผู้จัดการส่วนตัว
อืมเอาอะไร
เหมือนเคยกินลาบรสชาตินี้ไหม
หอมเครื่องเทศ
เครื่องเทศสมุนไพรนี่
อืม
แบบเต็มๆแล้วก็เอาผัก
ขมหอมเครื่องเทศ
ขมนะครับแล้วก็หอมมาก ปลาต้มปลากดนี่ก็
หอม
จะได้เลย
หอมแบบหอมไหมหอม
ครับ
นานๆเคยได้กลิ่นแบบนี้นะ
จะสั่งอะไรนะ
นานๆจะเคยได้กลิ่นแบบนี้
พริกลาบทางเหนือมันมีหลายเวอร์ชันหลายขั้นตอนนะของผมก็จะออกไปอีกทางกินหนึ่งอันนี้มันก็จะได้อีกกินหนึ่ง
อันนี้หอมหอมหอม นะ รสชาติดีเลย
ครับ ต้มปลาก็อร่อยมาก
นี่ใช่ไหมแซ่บดีนี่เอาปลามานี่ต้องสั่งเลยเด้อนี่
พี่เขาบอกว่า เมื่อกี้จะสั่งต้มขมสั่งแกงอ่อมบอก
ไม่ต้องละอ่ะ
มาสองคน เอา สามเมนูนี่ก็กินไม่หมดแล้วก็ไม่หมดจริงเพราะว่าแต่ละอย่างนี่คือจานถ้วยเบ้อเริ่มครับแล้วนี่ก็จานเบ้อเริ่ม
อืมติดใจเนี่ยติดใจเอาปลาแล้วก็มันหอมใบนี่ด้วยใบอะไรนะ
มันจะเข้ากันดีกับไอ้ชีฝรั่งกับโหระพานะ
ใช่โหระพา
นะครับก็ภารกิจค่ำไหนนอนนั่น เวอร์ชั่นใหม่นี่กำลังกลับมาบ้านแล้วก็จะ ไปหากินข้าวนอกบ้านนิดๆหน่อยๆครับเป็นบรรยากาศ หลังปีใหม่เนาะนะครับ มีโอกาสแวะมาชิมนะครับพี่น้อง
ค่ะมัน
หลับ นี่
ฝีมือดีมากเลยมาอยู่สักคำเนี่ยอร่อยอ่ะ อืมขมขมอ่ะ
ผมต้มปลาก็อร่อยอร่อยมาก
อืม
เขาบอกใครมาต้องสั่ง
ค่ะ
ว่าจะกินกับพริกขี้หนูสวนนะ
พริกไม่ต้องแล้ว
กินไม่ได้แล้วเผ็ด
<laughs>
เผ็ดแบบพอดี ขมแซ่บ
อืม
ให้น้องฝ้ายชิมดูนี่ปลาคัง
นะคะ อืมเดี๋ยวก็ได้เอาก้างออกกัน
ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะเขาเป็นคนหาปลาเขาทำปลาเก่งอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีกลิ่นปลาไม่มีกลิ่นปลานิลเลยนะแบบไม่มีคาวไม่มีกลิ่นอะไรเครื่อง
ค่ะ คือเขา ต้องมีสมุนไพรที่ดีมากเลย
อันนี้เป็นยังไงต้ม
อร่อยอร่อย
เนื้อปลา
เป็นแบบบ้านๆทำแบบบ้านๆแต่ว่ารสชาติอร่อยมากเลย
ต้มแบบบ้านๆส้มๆเปรี้ยวๆ ปลาสดไงกินดูก็รู้เลยว่าปลาสดอ่ะ
อืม
ดูที่ปลา
เจริญอาหาร
อ่ะกินข้าวกันไปยาวๆครับพี่น้อง
จ้ะ
ลาบ ให้5 ดาวให้10 ดาวร้านอาทิตย์นี้เคยชนะเลิศการทำลาบนะเมื่อก่อนก่อนจะมาเปิดลาบนี่ว่า เขามีงานที่เชียงรายแบบชวนกันไปประกวด ร้านลาบร้านดังๆเนี่ยหลายเจ้าไปประกวด แกอยู่รอบที่26สุดท้ายไม่มีร้านไม่มีอะไรเลย ได้ที่1ได้เงิน 30,000 บาท <laughs> แล้วก็ ร้านนี้ขายมา23 ปีนะครับ23 ปีเปิดร้านลาบมาในที่เนี่ย23 ปีแล้วคือป้ายเป้ยไม่ต้องใช้ละ ลูกค้าเต็มแล้วก็ฝีมืออาหารคือเป็นมาตรฐานครับคือ อร่อยคุณเด่น confirm ว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยว สักอาทิตย์หน้านะครับถ้า ไม่ถึงอาทิตย์หน้าหรอกสัก ถ้าเพื่อนๆมาชิมเนี่ยใครอยากได้ดีวัวลุงเด่นเดี๋ยวจะมาที่นี่มีดีวัวลุงเด่นจำหน่ายครับได้ทุกค่า <laughs> มี FC หลายคนบอกลุงเด่นในตัวเมืองเชียงรายเนี่ยไปซื้อดีที่ไหน ทักมาเยอะไหม เยอะมากก็ ถ้าสั่งขวดเดียวเนี่ยมันอาจจะต้องเสียค่าส่ง60 บาทไงแต่วันหลังมาซื้อที่นี่เลย130 บาท ขวดใหญ่เปิดแล้วใส่ตู้เย็นเก็บได้เป็นปีนะครับ
มาซื้อลาบที่นี่ก็ได้นะ
หรือจะมากินลาบที่นี่ก็ยิ่งอร่อยหรือว่ากินลาบอยากได้ดีวัวกลับก็นี่เลย
อ่า ค่ะ
ผักเพิก อยากกินอะไรเก็บ กินกับลาบที่นี่ได้นะครับโรงเรียนการันตีเพิ่งมาลาบที่นี่ สุดยอด
น้องฝ้ายกับการันตีนะเจ้า
นะครับ ล้ำครับสุดยอดเลยนอนโอเคเดี๋ยวเอาไปลาเจ้าของร้านนะครับ
ค่ะ
อร่อยถูกใจราคาไม่แพงนะครับ อ๋อเดี๋ยวเปิดยัง ลาบ60 บาทนะอันนี้100 เดียว
ค่ะ
ปลานิลเต็มจานหนึ่งที่100อันนี้ต้มปลาแม่น้ำ120 บาทไม่ได้แพงครับไม่ใช่โทษเรา200 300นะ250นะ120 บาท กินยังไม่หมดด้วยเนี่ย อ <laughs> ร่อยแซ่บไปเดี๋ยวไปหาไอติ๊กเดี๋ยวให้ขอตัวกันนะครับ ไปแล้วครับไอติ๊กก็เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อนะครับ
ครับ
FC อยากกินลาบอยากกินย่างมีย่างด้วยลืมบอก
ย่างครับ
อยากกินปลาแม่น้ำก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ก็
อาหารพื้นเมือง
เปิดเกือบจะทุกวัน
ครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์
ครับช่วงนี้โควิดหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
หยุ ดเสาร์อาทิตย์หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับอยากกินลาบก็ลองมาชิมได้เลยนะครับลุงเด่นขอตัวไปแล้วครับคลิปนี้เดี๋ยวถ้าช่วงไหนป๋านั่งห้องกินเนอะ
อ่า ครับได้เลย
เดี๋ยวจะไปลงเรือตัวไอติ๊กครับ
หน้าห้อนเนาะ
จ้าจ้าไปแล้วครับไอติ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปตกปลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องนี่ก็บรรยากาศนี่แหละถ้าผ่านมาก็อาจจะเห็นร้านอย่างนี้ไม่มีป้ายตรงนี้ก็เป็นถนนทางเข้ามาครับนะร้านเล็กๆนะแต่ว่าอร่อย ไปแล้วครับ FC ทุกคนเดินขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับไอติ๊กเนอะ
ดีนะ ได้
ครับผมไปแล้วครับ
จะได้ถ้าลงบอกให้จังเลยโทรบอกคำ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า ไปแล้วพี่น้องอ๋ออิ่มอร่อยนะถ้าขับรถเข้ามาก็จะมีซอยอยู่ข้างหลังนี้ที่จอดรถเราอยู่ข้างหลังนี่เองครับก็สะดวกสบายนะอิ่ม เหมาะ พี่น้องกินลาบแบบนี้นี่ สดชื่นได้กินลาบตอนเช้าๆนะครับนี่ข้างหลังนี่ก็มี ที่ลานจอดรถอยู่ตรงนี้ครับ ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่บรรยากาศดีๆร้านลาบซอย1ครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ